นักเรียนครับโจทย์พวกค่าสัมบูรณ์เนี่ยนะครับโดยปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ยวิธีสุดท้ายที่เราจะต้องเอามาทำจะต้องทำได้ก็คือการแบ่งกรณีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะถอดออกมาได้เท่าไหร่ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย absolute x เนี่ยมันถอดไม่ได้มันไม่รู้ว่า x เป็นบวกเป็นลบอะนะครับเพราะเขาบอกเป็นจำนวนจริงอะตรงนี้ถอดออกมาได้ x เมื่อ x เป็นบวกถอดมาได้ลบ x เมื่อ x ติดลบอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีวิธีอื่นใดที่ง่ายกว่าวิธีการที่เราจะแบ่งกรณีอีกแล้ว แต่เวลาเราแบ่งกรณีเนี่ยนักเรียนครับ absolute x เนี่ยมันแบ่งได้กี่กรณี2กรณี absolute y ก็แบ่งได้กี่กรณี2กรณีพูดง่ายๆคือมันแบ่งเป็นทั้งสิ้นกี่กรณี4กรณีในการแบ่งเป็น4กรณีนี้วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการแบ่ง เป็น quadrant เลยนะครับคือการแบ่งเป็น quadrant เลยแล้วเราเอาสมการ2สมการนี้มาเขียนใหม่ใน4 quadrant นี้แล้วเราก็แก้ง่ายง่าย เข้าใจที่พูดไหม ถ้าอยู่ใน quadrant ที่1นักเรียนตอบพี่ ถ้าอยู่ใน quadrant ที่1เนี่ย absolute x กับ absolute y มันถอดออกมาก็ได้ x กับได้ y ดังนั้นสมการจึงเขียนใหม่ก็กลายเป็น absolute x ก็คือ x ใช่ไหม ลบกันได้0ได้ y เป็น8ทันทีเข้าใจไหม ส่วนตรงนี้ x บวก y บวก y เนื่องจาก y เป็นบวกก็กลายเป็น x บวก 2y เท่ากับ10ทันทีจบแล้วก็แก้หา x หา y เข้าใจไหม สงสัยไหม เฮ้ยสงสัยถามนะก็คือ x คือไอ quadrant หนึ่งเนี่ย absolute x กับ absolute y เนี่ยถอดออกมาได้ x กับถอดออกมาได้ y ดังนั้นนี่ก็คือแทนค่าลงไป x ลบ x ก็เกลี้ยงก็ได้ y เป็น8ทันทีแล้วก็ได้ x บวกกับ 2y เป็น10ทันทีแล้วก็แก้มันออกมา เข้าใจนะ พอเราได้ y เป็น8นักเรียนพอเราได้ y เป็น8เนี่ยเราก็แทนในนี้ก็ได้ว่านะครับ x บวกกับ16เท่ากับ10ก็จึงได้ว่า x เท่ากับลบอะไรลบ6แต่ว่า x ติดลบไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใน quadrant ที่1ดังนั้นเราจึงบอกว่าเคสนี้ไม่มีคำตอบ ก็ทำอย่างเงี้ย โอเคไหม อ่ะทีนี้มาดู quadrant ที่2 quadrant ที่2ก็คือ x เป็นลบ y เป็นบวก นะครับ x เป็นลบ y เป็นบวกฟลุกตอบพี่มาสิ ถ้า x เป็นลบ absolute x ถอดมาได้อะไร
ก็ได้ x ครับ
ก็ได้ x เหรอ
ถ้า x เป็นลบครับ
ถอดมาได้อะไรนะ
ได้ x
ผิด x ติดลบ absolute x ถอดมาเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องลบ x สิเพราะ x มันติดลบอะ absolute มันก็ต้องถอดมาเป็นลบของ x มันถึงจะออกมาเป็นบวก เช่น x เป็นลบ2เงี้ย absolute ลบ2ถอดมาเท่าไหร่ได้2ใช่ไหมซึ่ง2ก็เกิดจากลบของลบ2ก็คือลบของข้างในอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า absolute อะไรก็ตามถอดออกมาได้ตัวมันเองเมื่อตัวมันมากกว่า0ถอดออกมาได้ลบของตัวมันเองเมื่อตัวมันน้อยกว่า0ดังนั้นในกรณีที่2เนี่ย x ติดลบถ้า x ติดลบเนี่ย absolute x ก็ต้องถอดมาได้ลบ x เพราะฉะนั้นสมการจึงเหลือลบ x ลบ x ก็เป็นลบ 2x บวก y เท่ากับ8เห็นไหม แล้วก็ absolute y เนื่องจาก y เป็นบวก absolute y มาได้ y เพราะฉะนั้นก็จึงจะได้ว่า x บวกกับนะครับ 2y เท่ากับ 10 ก็ได้2สมการนี้ ซึ่ง2สมการนี้พวกเราก็แก้มันซะนะครับแก้ไงล่ะก็เอาสมการที่คูณ2แล้วกันเนาะเป็น 2x บวกกับ 4y เท่ากับ 20 แล้ว2สมการนี้มาบวกกันเนาะก็ได้ว่า 5y เท่ากับ 28 ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็ได้ว่า y เท่ากับ 28 ส่วน 5ทันไหมเอาสมการนี้นะครับ เอาสมการนี้ไป คูณ2ได้ 2x บวก 4y เท่ากับ 20 แล้วก็มาบวกกับสมการแรกก็ได้เป็น 5y เท่ากับ 28 ได้ y เป็น 28 ส่วน 5 พอได้ y เป็น 28 ส่วน 5 เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ไปแทนค่าหา x x ก็ต้องเท่ากับ 10 ลบ 2y y คือ 28 ส่วน 5 นักเรียนคิดเลขซิก็กลายเป็น 10 ลบ 28 2 เป็น 56 ส่วน 5 15 50 ก็ได้ x เป็นลบ 6 ส่วน 5 ใช่ไหม50 ลบ 56 เป็นลบ 6 ส่วน 5ได้แล้วนี่ได้ y เป็นลบ 6 ได้ y เป็น 28 ส่วน 5 ได้ x เป็นลบ 6 ส่วน 5 ซึ่งอยู่ในกรณี2อยู่ในกรณี2นี่สอดคล้องไหมสอดคล้องเพราะ x ติดลบ y เป็นบวกจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องสอบนะ แล้วเราได้คำตอบหนึ่งแล้วนะแล้วมันเป็นข้อสอบเติมคำใช่ไหมข้อสอบเติมคำเนี่ยมันต้องตอบได้กี่คำตอบ คำตอบเดียวใช่ป่ะรีบตอบเลยจบประมาณเงี้ยรีบตอบไปเลย ถ้าอยู่ในห้องสอบอะนะครับเพราะฉะนั้นพี่ตอบเลยนะตอบ 20x บวก 15y ก็เป็น 20x คือลบ6ส่วน 5 บวก 15 กับ y y คือ 28 ส่วน 5 5 4 20 6 4 24 5 3 15 28คูณ3เท่าไหร่84 84ลบ20เหลือ60ตอบ60อยู่ในห้องสอบเดี๋ยวรีบทำงี้เลย นะครับตอบ60ถ้ามันมีคำตอบเดียว ซึ่งถ้าข้อสอบเติมคำก็จะมีคำตอบเดียวอยู่ละ นะครับทีนี้มาดูว่าทีนี้พี่จะทำให้มันจบๆไปจะได้รู้ว่าอันอื่นเคสอื่นไม่มีคำตอบหรือเปล่าหรือมีคำตอบ อันที่3ถ้า x ลบ y ลบนักเรียนถ้า x ลบ y ลบเฟิร์นตอบพี่มาสิถ้า x ลบ y ลบนะ absolute x ถอดมาได้ ได้ลบ x ได้ลบ x ก็กลายเป็นลบ x ลบ x เป็นลบ 2x บวก y เท่ากับ8 x ลบ y ลบ absolute y ถอดมาได้ ลบ y ลบ y บวก y ก็เกลี้ยงเพราะฉะนั้นได้ x เป็น10แค่นี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่มีคำตอบเพราะ x เป็น10ไม่ได้เพราะ x ต้องติดลบ เห็นไหม ต่อไปเคสสุดท้าย x บวก y ลบคิดดีๆนะ x บวก y ลบถ้า x บวก y ลบ absolute x ออกมาได้เป็น x x ลบ x ก็เกลี้ยงได้ y เท่ากับ8ก็ลบตัดทิ้งเลยเป็นไปไม่ได้เพราะว่า y ต้องติดลบ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเจอนะครับ ก็กรุณา ทำอย่างนี้ได้ ตัวนี้โอเคเนาะ คำตอบคือ60